ขั้นตอนการใช้ Xcoupon ใน shopX เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท shopx สองศูนย์สองศูนย์ ดอท คอม ให้ท่านกดเข้าสู่ระบบด้านซ้ายบน ใส่รหัสผ่านของท่าน เลือกร้านที่ท่านเข้าไปใช้บริการ จากนั้นกดสั่งจ่ายเงิน ใส่จำนวนเงินที่ท่านต้องการชำระ กดชำระเงิน จะเข้ามาที่หน้าตรวจสอบข้อมูล ใส่บันทึกข้อความเพื่อช่วยจำ ให้ท่านตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง กดชำระเงิน กรอกรหัสผ่านของท่านเพื่อยืนยัน กดยืนยัน จะเข้ามาที่หน้าชำระค่าบริการสำเร็จ โชว์หน้านี้ให้กับเจ้าหน้าที่ร้านค้า เพื่อยืนยันการชำระเงิน ข้อมูลการใช้ Xcoupon ของท่าน จะเข้าไปอยู่ที่ประวัติการใช้คูปอง เป็นอันเสร็จสิ้นการใช้ Xcoupon ใน shopX แล้วนะครับ